คุณกำลังมองกองงานวิจัยอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่รู้จะเริ่มโปรเจกต์ของตัวเองยังไงดี ผมเคยเป็นมาก่อน งั้นเดี๋ยวผมจะบอก วิธีที่ผมใช้หาวิจัยเจ๋งผมใช้หัวข้อวิจัยเจ๋ง จากช่องว่างทางวิชาการที่ดูเหมือนจะลึกลับซับซ้อนพวกนั้นกันครับ อย่างแรกเลย ผมจะอ่านงานวิจัยใหม่ๆก่อนเสมอครับ โดยเน้นไปที่บทความที่ตีพิมพ์ในช่วง สามถึงห้า ปีที่ผ่านมา ระหว่างที่อ่าน ผมก็จะจดแนวคิดหลักวิธีการที่เขาใช้ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสิ่งที่เขายังหาคำตอบไม่ได้ นี่คือเคล็ดลับระดับโปรเลยนะ ส่วนของการอภิปรายและบทสรุปนี่แหละ คือขุมทรัพย์ ผู้เขียนมักจะยอมรับข้อจำกัดของงานตัวเอง หรือไม่ก็เสนอแนะว่าควรจะศึกษาอะไรต่อไป นั่นแหละคือช่องว่างของคุณ จุดที่ยังไม่มีใครศึกษาถึงถึง break time time has แต่ อย่าเพิ่งรีบกระโดดเข้าไปทำนะ ผมจะถามตัวเองก่อนว่า ฉันสามารถจัดการกับช่องว่างนี้ได้จริงเหรอ อ่า ผมจะตรวจสอบว่าผมมีเวลา ทักษะ และเครื่องมือเพียงพอที่จะทำมันให้สำเร็จไหม โดยเฉพาะถ้าผมมีเวลาจำกัดสำหรับทำวิทยานิพนธ์ปริญญาโทเลือกช่องว่างที่เหมาะกับครับ ที่นี่ ลองเขียนหัวข้อวิจัยของคุณให้ชัดเจนดูครับ เปลี่ยนช่องว่างนั้นให้กลายเป็นคำถาม หรือวัตถุประสงค์ส่ง ตัวอย่างเช่น งานวิจัย X ใช้วิธี Y แต่ไม่เคยศึกษา Z ดังนั้นการศึกษาของฉันจะครอบคลุม Z เคล็ดลับด่วน ใช้เครื่องมืออย่าง Zotero, Mendeley หรือ Notion เพื่อจัดระเบียบและติดแท็กงานวิจัยตามช่องว่างของมัน มันจะช่วยให้การหาช่องทางวิจัยของคุณง่ายขึ้นเยอะเลย สรุปง่ายๆก็คือ อ่านอย่างชาญฉลาด มองหาข้อจำกัดเลือกช่องว่างที่ทำได้จริง และเปลี่ยนให้เป็นหัวข้อที่ชัดเจน อ่า นี่แหละคือวิธีที่ผมได้ไอเดียวิจัยที่ทำให้ทั้งอาจารย์ที่ปรึกษาและตัวผมเองตื่นเต้น เฮ้ อยากให้ผมทำเทมเพลตสำหรับสรุปช่องว่างงานวิจัยให้เป็นหัวข้อจริงไหมครับ บอกผมได้เลยนะ